แต่ผมไม่รู้นะว่ามีอยู่จริงหรือเปล่านะแต่ผมก็เคยได้ลักษณะแบบนี้มาจาก จากหลายๆที่ครูบาอาจารย์นะครับนี่คือเพชรพญานาค
ที่เรากำลังเห็นอยู่นี้คือการทำสัญญากันระหว่างโลกมนุษย์และโลกวิญญาณระหว่างครอบครัวคุณน้ำกับครุฑและนาคทั้งสองตนเพื่อให้สามารถสื่อสารกันง่ายขึ้นอาจารย์โอจึงตัดสินใจจะทำพิธีผ่านตัวกลางแก้วพญานาค
เอาความรู้สึกเลยนะตอนนี้ความรู้สึก เรายังมีความสัมพันธ์เรายังมีความรู้สึกว่าลูกแก้ว ที่ไม่ได้อยู่ในตรงนี้ไปไหนแล้วไม่รู้เราก็สมมติว่าอันนี้คือลูกแก้ว เป็นลูกแก้วอันนั้นนะเราจะ ให้นึกถึงว่าสิ่งที่อยู่ในลูกแก้วอันนั้นเนี่ย มาอยู่ในนี้ ถ้าเรารู้สึกอย่างนั้นแล้วสิ่งที่ จะมา